ไปติดตามข้อร้องเรียนของประชาชนนะครับ ทั้งที่มวกเหล็กสระบุรี และวังโป่งเพชรบูรณ์นะครับ ร้องเจ้าหน้าที่ของป่าไม้นะครับว่ามีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์สปก.ซึ่งเป็นที่ดินทำกินของชาวบ้านนะครับ ให้กลับคืนเป็นที่ดินของป่าไม้ติดตามจากรายงานครับ
จังหวัดสระบุรีเป็นพื้นที่ที่มีคำขอและอาชญาบัตรพิเศษสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำครอบคลุมลงไปบนที่ดินอยู่อาศัยที่ทำกินของประชาชนจำนวนมากกรณีป่าไม้แจ้งเพิกถอนสิทธิ์ของประชาชนในที่ดินอยู่อาศัยทำกินตามกฎหมายสปก.ให้กลับไปเป็นที่ดินของป่าไม้ น่าจะขัดกับกฎหมายสปก.มาตรา ยี่สิบหก วงเล็บ สี่ ที่มีผลเพิกถอนป่าไม้แล้วโดยชอบ นี่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเอื้อประโยชน์เอกชนรายใดรายหนึ่งหรือไม่
มวกเหล็กสระบุรีสองตำบล หกหมื่นห้าพัน ไร่ที่ตกอยู่ใต้คำขอยาบัตรของบริษัทเหมืองทองคำ ความวิปโยคบนแผ่นดินทองคำที่นี่ทำให้ประชาชนยื่นคัดค้านและก็ยื่นร้องเรียนต่อหลายหน่วยงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพื่อขอให้เร่งทำการตรวจสอบแก้ไขว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิทธิ์ของประชาชนในที่ดินตามกฎหมายสปก.ที่เคยได้รับมาแล้วโดยชอบ
ผลของการที่ป่าไม้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์สปก.ให้กลายเป็นเศษกระดาษ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหาย เนื่องจากทำให้ขาดสิทธิ์เดิม
มีกระบวนการทำให้ประชาชนขาดสิทธิ์ในที่ดิน โดยมีการเอากฎหมายป่าไม้มาครอบลงบนที่ดินของประชาชน ส่งผลให้เอกสารสิทธิ์สปก.ที่ประชาชนเคยอยู่อาศัยทำกิน และก็เคยใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้กับธกส.กลายเป็นเพียงเศษกระดาษ ธกส.เองผู้ซึ่งรับจำนำเงินกู้โดยเอาสปก.มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็ได้แจ้งให้ประชาชนบางราย ดำเนินการเอาบุคคลมาค้ำประกัน หรือหาหลักทรัพย์อื่นมาเปลี่ยนสปก.ที่เคยจำนำไว้กับธกส.เพราะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ
ข้อชี้แจงของเจ้าหน้าที่สอมีการบังคับใช้พรบป่าไม้เอาผิดกับประชาชน หลังจากเพิกถอนสิทธิ์ในที่ดินสปก.โดยกลุ่มประชาสังคมปฏิรูปทรัพยากรและทองคำยื่นเรื่องต่อบก.ปปป.ให้สอบสวนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครบรอบหนึ่งปีเมื่อเดือนพฤษภาคมนี้ ล่าสุดขณะนี้บก.ปปป.ส่งเรื่องไปยังปปช.และได้ลงสอบสวนข้อเท็จจริงและอยู่ระหว่างการสอบสวน
การที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาให้ประชาชนลงชื่อในเอกสาร ไม่น่าจะเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่า แบบฟอร์มที่เอามาให้ชาวบ้านลงนั้นหัวกระดาษเป็นการให้ยอมรับว่าอยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ทางเจ้าหน้าที่ปปช.จากส่วนกลาง ก็ได้เดินทางมาสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พนักงานไต่สวน ก็ได้นัดหมายกับชาวบ้านให้เตรียมเดินทางเข้าไปให้การต่อปปช.จากนี้